เรามีแฟนเพจน้องคนหนึ่งนะฮะอายุ 13 ปี ซึ่งมันเป็นสิ่งที่กัดไม่ปล่อยจริงๆ ผมก็อยากจะแชร์เรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยฝากบอกทุกคนด้วยนะครับว่า เสื้อมาถึงแล้วนะครับทุกคน เมื่อวานนี้เราตื่นเต้นมากนะฮะเพิ่งส่งกันถึงเมื่อวานแล้ววันนี้เนี่ยเช้าตรู่มาเนี่ยผมต้องรีบลุกขึ้นมาทำคลิปกันเลยนะครับ ในเมื่อเราขายได้หมดแล้วเนาะแล้วเราก็จะมาบอกทุกคนว่ารายได้ส่วนหนึ่งของทั้งหมดเนี่ยนะครับเราจะเอาไปทำบุญ สบายดี สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมจะมาขอเล่าความประทับใจของน้องคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้เราแล้วกันคือน้องคนนี้นะครับเขาอายุ 13 ปี ผมแปลกใจมากเลยว่าแฟนเพจของเราเนี่ย ดูจากข้อมูลข่าวดูจากความรู้ดูจากสิ่งสาระที่เราใส่เข้าไปเนี่ย แฟนเพจส่วนใหญ่ของเรานะครับจะมีอายุตั้งแต่ประมาณ 20 นะครับถึงประมาณ 35 ที่เยอะมากๆเลยนะครับร่วมประมาณ 70-80% เลยล่ะแล้วก็ 40 ขึ้นไปเนี่ยประมาณสัก 20-30% นะฮะที่สูงขึ้นไปแต่กลับกลายเป็นว่าเรามีแฟนเพจน้องคนหนึ่งนะฮะอายุ 13 ปีซึ่ง เขาติดตามเรามาตลอดเวลาแล้วพอรู้ว่าเราได้จัดทำเสื้อนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาก็ได้ทักทายเข้ามานะฮะทักทายทุกช่องทางเลยจริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่อยู่ใน YouTube ที่เราส่งบอกว่าเราจะขายเสื้อเนี่ยน้องเขาเขียนมาบอกว่า พี่ผมจะต้องสั่งยังไงอ่ะ ผมสั่งไม่เป็นผมอายุ 13 ปีเราก็บอกว่านี่ไงเราจะสั่งลงไปใน LINE นะแล้วเราก็โอนเงินผ่าน LINE พี่ครับ ผมไม่มีบัญชีจะต้องทำยังไงดีแล้วเราก็เข้ามาเห็นแล้วเราก็มาบอกต่อ เรายังไม่ทันเท่าไหร่ในคลิปที่2น้องก็ทักเข้ามาใน inbox ของ Facebook Fanpage ของ THAI LAO together นะครับแล้วก็เข้ามาทักทายกับเราว่าพี่ครับผมอายุ 13 ปีผมจะต้องสั่งยังไงผมสั่งไม่ได้ เราก็บอกว่าโอเคใส่แอป LINE นะใส่แอป WhatsApp นะครับแล้วเขาเข้าไปเขาก็บอกว่าเขาโหลดเขาทำไม่ได้เขาโหลดยังไงดีพี่ครับพี่เก็บเสื้อตัวนี้ให้ผมได้ไหมครับสิ้นเดือนหน้าผมจะ เอาเงินมาจ่ายให้พี่ หรือว่าพี่เก็บเงินปลายทางได้ไหมนู่นนี่นั่นแบบ คือเรามีความรู้สึกว่าเขาอะตั้งใจมากๆเลย แล้วเราก็บอกไปได้ครับไม่มีปัญหาเลย สำหรับน้องเลยเดี๋ยวเราจะทำยังไงดีให้น้องได้เสื้อเพราะว่าน้องตั้งใจมากๆไงแล้วเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยพอเสื้อก็มาเมื่อวานใช่ไหมครับแล้วก็มีผู้ช่วยในการตอบในการสั่งเสื้อนะครับก็จะเป็นคนที่รับออเดอร์ตรงนั้นซึ่งผมมาทำไม่ไหวแน่ๆนะทุกวันจะต้องทำคลิปแล้วก็งานประจำอยู่ด้วยเนี่ยเมื่อวานนี้ผู้ช่วยผมก็ออกมาบอกนะครับว่าเนี่ยพี่น้องมีคนคนหนึ่งนะอายุ 13 ปีเนี่ยเขาเขียนเข้ามาทักทายกับเราละเราก็บอกว่าพี่ครับ ถ้าเกิดว่าแม่ผมแอดไลน์พี่ไปเนี่ย อันนั้นเป็นเสื้อของผมนะครับผมใส่เบอร์ M ครับแล้วก็ส่งมาให้ผมด้วยนะครับเนี่ยผมจะบอกให้แม่ผมโอนไปให้แล้วเขาก็ส่งมาเรื่อยนะครับแล้วเขาก็ประมาณว่า แม่ผมโอนไปหรือยังครับแม่ผมทักไปหรือยังครับผมบอกไปแล้วครับว่าอันนี้มันเป็นของขวัญวันเกิดของผมซึ่งแม่ผมจะจัดการให้คือเขากลัวไม่ได้เสื้อมากๆไงแล้วเขาก็พยายามที่จะแบบว่าอยากจะได้มันมากๆแล้วเขาก็ เห็นถึงความตั้งใจของน้องเขาอ่ะผมก็เลยบอกกับน้องเขาไปว่าน้องครับน้องไม่ต้องส่งเงินมาเลยนะ เดี๋ยวพี่จะส่งเสื้อตัวนี้ให้น้องเลย ให้พี่เห็นถึงความตั้งใจของน้องมากๆเลยแล้วก็ ฝากบอกคุณแม่ของน้องด้วยนะครับอย่าว่าน้องเขานะครับก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาเขียนน้องเขาส่งคลิปเสียงมาด้วยแหละอยากจะให้ฟังเลย
พี่ผมว่าไม่เป็นไรอ่ะ ผมกลัวพี่ขาดทุนอ่ะ เพราะว่ายังไงเสื้อเนี้ย แม่ผมก็ต้องซื้อให้ผมเป็นของขวัญวันเกิดผมอยู่ดี ถ้าพี่ส่งฟรีเดี๋ยวผมกลัวแม่ผมว่าผมอ่ะ ไปรบกวนพี่บังคับให้พี่อ่ะส่งฟรีให้ผมอย่างเงี้ย ผมกลัวโดนดุอ่ะ จะว่ายังไงผมกลัว <laughs> ผมกลัวแม่ดุผม
คือน้องเขากลัวคุณแม่ว่ามากๆว่าจะมารบกวนผมจะกลัวผมขาดทุนจะกลัวว่าเข้ามาจู้จี้พี่เขามากเกินไปหรือเปล่ามารบกวนพี่เขามากหรือเปล่า ไม่เลยครับคุณแม่ครับอยากฝากบอกเลยว่าคุณแม่เลี้ยงลูกออกมาดีมากๆนี่แหละฮะมันเป็นสิ่งที่น้องเก็บความรู้สึกอันนี้เอาไว้นะมันคือความรู้สึกของความที่อยากได้และมุ่งมั่นและทำมันขึ้นมา นี่แหละมันเป็นสิ่งที่กัดไม่ปล่อยจริงๆผมก็อยากจะแชร์เรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยฝากบอกทุกคนด้วยนะครับว่า มันเป็นกำลังใจแหละมันเป็นแรงบันดาลใจของทุกคนนะจริงๆพี่นะรู้สึกว่าได้เห็นบทความของน้องขึ้นมาแล้วเนี่ยลุกขึ้นมา 6 โมงเช้าเนี่ยออกมาอัดคลิปกันเลยแหละ ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราลงมือทำแล้วเราอยากได้มันมาแต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วผมก็อยากจะบอกคุณแม่ว่าน้องคนนี้ต้องเติบโตขึ้นมาอย่างเก่งมากๆแน่ๆนะฮะเก็บความรู้สึกนี้ไว้แล้วก็ฝากกับทุกคนเลยฮะจริงๆมันคือการกัดไม่ปล่อยครับ คุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คุณจะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณสามารถทำได้แล้วคุณสามารถที่จะรอดแล้วคุณสามารถที่จะ มั่นคงได้แล้วคุณสามารถที่จะได้มันมาได้เนี่ยลงมือทำอย่างเดียวเลยครับและนั่นก็คือสิ่งที่ผลมันออกมานะฮะแล้วแรงบันดาลใจของน้องเขาอ่ะ ก็ส่งมาถึงผมด้วยซึ่ง ไอ้แรงบันดาลใจพวกนี้ครับมันจะส่งมาหาผมทุกวันเลยและให้ผม มีความรู้สึกรักและมีความรู้สึกอยากทำช่องนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าทุกคนน่ะมีแรงบันดาลใจส่งกันไปมาถึงแม้ด่านจะปิดนะฮะ เราไม่สามารถติดต่อด้วยกันได้เราไม่สามารถเดินทางหากันได้แต่เรายังมีแรงบันดาลใจครับว่าสักวันหนึ่งเราจะกลับมาเจอกันอีกนะฮะแล้วกลับไปเที่ยวกันอีกเรากลับไปกอดให้มันแน่นกว่าเดิมอีกนะฮะนี่แหละฮะคือสิ่งที่เราอยากจะมาแชร์กันเนาะก็ขอบอกชื่อน้องเขาสักนิดหนึ่งละกันน้องเขาชื่อน้องศรีหราชนะครับเขาอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ ก็สัญญาครับว่าถ้าด่านเปิดเมื่อไหร่ น้องครับ พี่อยากจะไปเจอน้องจังเลยแฟนเพจอายุ 13 ที่ชอบแล้วรักในสิ่งที่เราทำ ก็คือตื่นเต้นนะฮะกับทุกคนด้วยว่าเสื้อเนี่ยมันมาถึงแล้วเราก็ได้ทำการตรวจนะครับแล้วก็เช็คกันทั้งหมดแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสวยงามมากๆเลยจริงๆต้องมาเปิดดูสักตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมได้ทำการฉีดแอลกอฮอล์ข้างในทั้งหมดแล้วนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยผมจะทำการ packing นะฮะส่งลงไป ในซองเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะใช้แอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับฉีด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 ตรงซองถุงพลาสติกของทุกตัวเลยนะครับแล้วผมก็จะใส่เข้าไปในซองแล้วก็ส่งไปถึงพัสดุของทุกคนนะครับ แล้วก็เวลาทุกคนได้รับ ซองพัสดุเรียบร้อยแล้วเนี่ยขอให้ทุกคนนะฉีดแอลกอฮอล์ตัวเนี้ย ตรงที่ซองข้างนอกด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเราปลอดภัยกันไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยเราก็ฉีดกันแล้วรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็เสื้อที่ได้มานะครับค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีแล้วก็สวยงามนะฮะตรงตามสเปคที่บอกข้างหลังเราก็จะมีฮูดสีขาวนะฮะแล้วก็มีตัวหนังสือคำว่า THAI LAO together อยู่ด้วยนะครับ อันเนี้ยก็จะทำการรีบส่งไปให้ทุกคนนะครับณตอนนี้นะครับคนที่สั่งมากลับกลายเป็นว่าผมสั่งเผื่อเบอร์ L กับ XL เยอะนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าแฟนเพจของเราเนี่ยสั่งเบอร์ M ค่อนข้างเยอะมากๆเลยจนกระทั่ง คำนวณผิดละหายไปต้องประมาณ20ตัวเนี่ยผมก็เลยทำการสั่งเพิ่มไปนะฮะซึ่งสั่งเบอร์ M เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ50ตัวนะฮะแล้วก็เบอร์ L สั่งเพิ่มขึ้นไปอีก50ตัวสมทบกันเข้าไปนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างแฟนเพจค่อนข้างอยากจะได้กันค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วเมื่อวานนี้มีทางสปป.ลาวนะฮะสั่งเข้ามาทีเดียว19ตัวเลยล่ะ แล้วก็ยังโชคดีนะฮะที่19ตัวนั้นนะยังอยู่ใน list นะฮะเมื่อวานนี้มีคนเขียนเข้ามาครับตอนประมาณร่วมประมาณตี 2ตี 3มั้งเช้านี้ผมเปิดขึ้นมาดูนะครับอยากได้เบอร์ 3XL 1ตัว XL ตัวหนึ่งเลยนะฮะ 3XL เบอร์เนี้ยก็จะหมดแล้วแหละเพราะว่าเอาเข้าจริงๆนะเราต้องคำนวณไงว่าไซส์นี้ต้องเท่าไหร่ไซส์นี้ต้องเท่าไหร่เพื่อให้ได้จำนวนที่มากพอสมควรนะครับในการสั่งซื้อ ตอนนี้ที่ยังเหลืออยู่นะครับก็เหลือไม่เยอะฮะเหลือเบอร์ L เบอร์ M แล้วก็เบอร์ XL นะฮะที่เยอะถ้าใครสนใจก็เข้ามาสั่งจองเข้ามาทักทายกันได้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำเสื้อมาทั้งหมดเนี่ย เราไม่อยากจะบอกนะฮะว่าเรา ทำเสื้อขึ้นมาเพื่ออะไร ในเมื่อเราขายได้หมดแล้วเนาะแล้วเราก็จะมาบอกทุกคนว่ารายได้ส่วนหนึ่งของทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราจะเอาไปทำบุญ ให้กับ ที่สปป.ลาวนะฮะตอนนี้แอดมินอ้อยนะฮะหญิงปุ๋ยลุยลาว แล้วก็น้องโด่งน้องม่อนเนี่ยกำลังช่วยกันดูกันอยู่นะฮะว่าเราจะเอาไปบริจาคที่ไหนดี อาจจะไปที่วัดมั้ง เอาของเอาไปให้ที่วัดมั้งเพื่อให้วัดเนี่ยไปแจกให้ชุมชนต่อไปนะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เรากำลัง คิดกันอยู่นะครับ น้องๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราเจอกันระหว่างทางนะครับ ที่เราช่วยเหลือกันจุนเจือกันนะฮะ บอกข่าวกันมานะฮะนี่แหละคือสิ่งที่สายสัมพันธ์เราไม่ขาดจากกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าห้างร้านบริษัทไหนนะครับที่เป็นสปอนเซอร์กันอยู่ หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ อยากจะมาร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะครับ เราจะเอารวบรวมเนี่ยเอาไปนะฮะแล้วก็เอาไปบริจาคกันนะฮะบริษัทไหนๆก็แล้วแต่นะฮะถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะร่วมบริจาคเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงโลโก้จะพูดถึงให้เลยนะฮะก็ขอฝากบุญด้วยแล้วกันนะฮะของทั้งหมดนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะส่งจากเมืองไทยนะครับไปที่ไทยนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะส่งไปให้คุณหญิงปุ๋ยลุยลาวนะครับคุณหญิงปุ๋ยลุยลาวเนี่ยเขาเป็นคุณปุ๋ยนะฮะที่เป็นคนไทยที่อยู่ที่สปป.ลาวเขาได้ทำธุรกิจอยู่ที่ลาวเนี่ยมากว่า 20 ปีและในการที่จะขนส่งนะฮะและดูแลสินค้าของคนไทยเนี่ยที่อยู่ที่สปป.ลาวนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะรู้พื้นที่และเขากระจายสินค้ากันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะฮะเราเลยได้ราคาถูกนะฮะในการจัดส่ง งานนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหญิงปุ๋ยลุยลาวด้วยนะครับที่ช่วยกันเอื้อความสะดวกให้กับพวกเรานะครับในการที่เราจะส่งของกันไปมากันได้อย่างแบบว่า สบายใจแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะฮะหลังจากนี้ก็ประมาณสัก 2-3 วันนะฮะอาจจะถึงที่เมืองไทยก่อนนะฮะผมจะต้องส่งไปที่ลาว แล้วก็ทางคุณหญิงปุ๋ยเนี่ยจะส่งไปให้ตามแขวงต่างๆทั่วไปนะฮะทำยังไงให้เราเนี่ยสองประเทศเนี่ย ไม่ห่างการติดต่อกัน แล้วเรายังติดต่อกันได้ตลอดเวลานะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเขียนเข้ามาติดต่อกัน เข้ามาทักทายกันในทุกๆคลิปที่เราทำกันขึ้นมานะฮะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยแหละฮะมันคือสิ่งที่สายสัมพันธ์จริงๆ ที่เราทำทุกวันนี้ขึ้นมาได้ ก็เพราะทุกๆคนนะครับที่ยัง ติดต่อกันมีความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันเข้ามาทักทายกัน เข้ามาให้กำลังใจกัน และนี่แหละฮะคือสิ่งที่มันหายากมากๆเลยอ่ะมันคือผู้คนความสัมพันธ์ที่ดีๆนะฮะที่เรามีให้กันมาตลอดเวลา ก็คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรดีๆ แบบนี้กิจกรรมอะไรดีๆ แบบนี้อีกเนี่ยแล้วเราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนมีความสุขนะครับทุกคน